ทุกคนรอฟังกันได้เลยนะคะกับการประกาศตำแหน่งพิเศษในวันนี้ ขอเชิญผู้เข้าประกวดทั้ง สามสิบสอง คนบนเวทีได้เลยค่ะ
Superstar, she's beautiful and hot, but I like warm. We love you, cute. She's beautiful, she's bright, so cute and smile every day. When we sleep, we dream. You be loved by everyone. You are a superstar. You are a superstar. You are a superstar. She's the definition of a star. Every eye down like that, you make our hearts tremble. You are a superstar. Shining through my heart every day and night. You are superstar. In my dreams you light. You are a superstar. Every step we dance, it is beauty in your eyes, spark love in every glance. You are a superstar. You are a superstar. You are a superstar. She's the definition of a star. Every eye down.
น้องๆในลุคใหม่แบบนี้นะครับลบภาพวันแรกที่เราเห็นกันเลยครับพี่พลอย
ใช่แล้วค่ะ
แล้ววันนี้นะครับเรามีรางวัลอุ่นเครื่องพิเศษนะครับลดความตื่นเต้นให้กับน้องๆผู้เข้าประกวดด้วยฮะ
กับรางวัล New Style New Look by Sarang Hair รางวัลที่มอบให้กับน้องๆที่สามารถเปิดลุคแปลงโฉมได้โดดเด่นที่สุดค่ะ
ซึ่งได้แก่ ที เอส เอ็ม ศูนย์ ห้า มีน วินิตาจันทร์สุภาสิน
ขอเรียนเชิญคุณอนุชิตกฤตานัท Co-founder and Director of Sarang Hair มอบช่อดอกไม้ให้กับผู้ได้รางวัลด้วยค่ะ ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับรางวัลด้วยนะคะ ยินดีด้วยมากๆเลยค่ะ และมาถึงตำแหน่งพิเศษในวันนี้กันแล้วนะคะ กับตำแหน่ง Photogenic Model ของการประกวดของการประกวดไทยซูเปอร์โมเดล
ครับ
สองพันยี่สิบสี่ ที่คัดเลือกโดยบุคคลในวงการแฟชั่น บรรณาธิการนิตยสารชั้นนำ และบุคคลในวงการบันเทิง
ผู้ที่ได้รับตำแหน่งนี้ได้แก่ ที เอส เอ็ม สิบเอ็ด เอล่า-นีรชา ดอเร
ขอเสียงปรบมือให้ด้วยนะคะ และขอเชิญคุณกานต์ ณัฐชา รัตนชการคานนท์
รัชยาคานนท์ ไทยซูเปอร์โมเดล สองพันยี่สิบ มอบช่อดอกไม้แสดงความยินดีให้กับผู้รับตำแหน่งด้วยครับ โดย Photogenic Model นะครับผมจะได้รับรางวัลมูลค่า สามหมื่น บาท และเต้ากรอบชุดช่อดอกไม้จาก Holy Peony ด้วยครับ ลำดับต่อไปนะครับ ขอเรียนเชิญคุณฤทัยชนกก่อศรีเจริญพันธ์ Senior Brand Manager Pantene Thailand มอบผลิตภัณฑ์แพนทีนครบเซ็ตฟรี หนึ่ง ปีมูลค่า หนึ่งหมื่น บาทครับ
ขอเชิญ คุณธนิตรัตน์ อติชาติศรีสกุล Section Manager Coffee Business Department บริษัทอาจิโนโมโตะประเทศไทยจำกัด ตัวแทนผลิตภัณฑ์เบอร์ดี้คาเฟ่มอบผลิตภัณฑ์เบอร์ดี้คาเฟ่มูลค่า หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อย บาทค่ะ
ขอเชิญคุณบัณฑิตลีเลิศพันธ์ Managing Director บริษัทดอกบัวคู่จำกัด มอบกระเช้าผลิตภัณฑ์ดอกบัวคู่เครื่องดื่มรังนกสำเร็จรูป
ขอเชิญคุณอนุชิตกฤตตานัท Co-founder and Director of สารังแฮมอบมอบ gift voucher มูลค่า สองหมื่น บาทค่ะ
ขอเชิญคุณวรนาถสิริเหนือ ผู้อำนวยการสายงานสิทธิประโยชน์และสารสนเทศ โรงพยาบาลบางประกอบหนึ่งมอบโปรแกรมชุดตรวจสุขภาพมูลค่า หกหมื่นหกพัน บาทครับ
ขอเชิญคุณเกษณีเลิศกิจจา ประธานบริษัท เค โอ พี International จำกัด ผู้ผลิตผลิตภัณฑ์บำรุงผิวอีวีเน่มอบชุดผลิตภัณฑ์บำรุงผิวอีวีเน่มูลค่า หนึ่งหมื่น บาทค่ะ
Superstar, she's beautiful and hot, but I like warm. We love you, you're cute. She's beautiful, she's bright, so cute and smile every day. When we sleep, we dream. You be loved by everyone. You are a superstar. You are a superstar. You are a superstar. She's the definition of a star. Every eye down like that, you make our hearts tremble. You are a superstar. Shining through my heart every day and night. You are a superstar. In my dreams you light. You are a superstar. Every step you dance, it is beauty in your eyes, a spark, love in every glance. You are a superstar. You are a superstar. You are a superstar. She's the definition of a star. Every eye down like that, you make our hearts tremble. You are a superstar. You are a superstar. You are a superstar.